ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอและฉันใต้ฟ้าเดียวกัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายศรีสุวรรณจันยา ซึ่งมีชายปริศนาอายุ หกสิบสอง ปี เข้าไปต่อยเข้าไปเตะ เข้าไปตบ ขณะนายศรีสุวรรณกำลัง จะไปยื่นกล่าวโทษร้องทุกข์นาย โน้ตอุดมแต้พานิชจากการจัดทอล์กโชว์เดี่ยว สิบสาม ภาพนี้คือภาพสะท้อนของสังคมไทย ที่เต็มไปด้วยความเคียดแค้น เต็มไปด้วยความชิงชัง มันสั่งสมมาและกำลังจะเป็นจุดที่ระเบิดออก สาเหตุของสังคมไทยที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นเต็มไปด้วยความเคียดแค้นความชิงชังก็เพราะว่าความอยุติธรรม ความอยุติธรรมตลอดระยะเวลาแปดปีที่ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีที่ปกครองประเทศนี้มันกดทับสังคมจนสังคมไม่มีทางออก สังคมคิดว่าพวกหนึ่งทำอะไรก็ไม่ผิด แม้สายตาพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเห็นว่ามันผิดชัดๆแต่ก็มีขบวนการช่วยกันหาช่องหมาลอดให้ไม่ผิด แต่คนอีกกลุ่มหนึ่ง ทำอะไรก็ผิด แม้แต่หายใจยังผิด นี่คือความอยุติธรรมที่สังคมไทยซึมซับ ไว้ตลอดระยะเวลาแปดปี ถ้าหากปล่อยไปอย่างนี้สังคมจะนำไปสู่การล่มสลายครั้งใหญ่เหตุการณ์ที่คนไทยลุกขึ้นมาฆ่ากันเองเหมือนในอดีตจะเกิดขึ้นเราเห็นในต่างประเทศความเคียดแค้นชิงชัง เกิดจากความอยุติธรรมสังคมใดที่ไม่มีความยุติธรรมความสามัคคีก็ไม่เกิดนี่คือปฐมเหตุของการล่มสลายของสังคมหากประยุทธ์จันทร์โอชายังเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปยังปกครองประเทศนี้ต่อไปแน่ชัดว่าสังคมไทยล่มแน่